ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้ง เรามาทำงาน มีงานอะไรเราก็ ทำไป โดยไม่รู้ว่าเราทำไป เพื่ออะไรและจะให้เสร็จเมื่อไหร่ นั่นคืออาการของการ ไม่มีเป้าหมาย ซึ่งที่จริงแล้วเป้าหมาย ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องงานนะครับ มีเป้าหมายในหลายๆด้าน เช่นเรื่องสุขภาพ เรื่องการเงิน เรื่องครอบครัว เรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วันนี้ผมเลย รวบรวมประโยชน์ของการมีเป้าหมาย มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ การมีเป้าหมายนั้นมีประโยชน์อย่างมากมายด้วยเหตุผลหลายประการ ประการแรกคือ เป้าหมายจะทำให้เรารู้สึกถึงทิศทาง และเป้าหมายที่จะดำเนินไป จะทำให้มีความชัดเจนเกิดขึ้นในสิ่งที่ต้องการจะบรรลุ และช่วยจัดลำดับความสำคัญของความพยายาม และการตัดสินใจ ประการที่สองคือ การมีเป้าหมาย ทำให้สามารถวัดความก้าวหน้า และติดตามความสำเร็จของเราได้ จะช่วยให้รู้สึกถึงความสำเร็จในขณะที่ทำงาน ไปสู่เป้าหมายเพื่อบรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการ นอกจากนี้การมีเป้าหมายยังช่วยเพิ่มแรงจูงใจ และแรงผลักดัน ให้เอาชนะต่ออุปสรรค และอดทนต่อความท้าทาย และสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เกิดความรู้สึกของการมุ่งเน้น และมุ่งมั่นช่วยให้สามารถติดตาม และสร้างความก้าวหน้า ไปสู่แรงบันดาลใจของคุณ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือต้องตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงและ บรรลุได้ เพื่อให้แน่ใจว่าเป้าหมายเหล่านั้นสามารถดำเนินการให้ประสบความสำเร็จ และเป้าหมายนั้นเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง สำหรับการเติบโต ทั้งในเรื่องของส่วนตัวและ องค์กรที่ทำงานอยู่ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ